อ่าครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ อ่าเจ้าของแจ้งว่าไฟดูดนะครับ อ่าไฟจะดูดตรงถังปั่นหมาดนี่นะครับ อ่าเวลาเอาผ้าจากถังโน้นนะครับ มาใส่ถังนี้นะครับ อาจะเกิดอาการมีไฟดูดนะครับ ไฟตอดเหมือนกับมีแมลงกัดเราเนี่ยนะครับ เหมือนมดกัดนะครับ อ่าสาเหตุมาจากอ่ามอเตอร์ถูกน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามันถูกน้ำยังไงครับ สาเหตุที่ถูกไฟอ่าดูดนะครับอ่าแต่ดูดไม่แรงเท่าไหร่นะครับ เหมือนมดกัดนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูนะครับว่ามันเกิดมาจากอะไรนะครับ อ่าเบื้องต้นนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ หรือพ่อบ้านนะครับอ่าถ้าเกิดอาการไฟดูดไฟอ่า รั่วเนี่ยครับ อ่าสาเหตุนะครับ อ่าสาเหตุเราจะเข้ามาดูข้างล่างนะครับนะครับ ข้างล่าง อ่าส่วนใหญ่แล้วถ้าอาการเกิดไฟดูดไฟรั่วเนี่ยครับ จะมาจากมอเตอร์ถูกน้ำนะครับอ่าตัวนี้คือแกนซักรั่วนะครับเห็นไหมครับอ่าแกนซักตัวนี้รั่วนะครับ มันจะสาดไปทั่วเลยนะครับเห็นไหมครับนี่รอยน้ำนะครับอ่ามอเตอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสนิมหมดเลยนะครับอ่ามีไฟมีน้ำถูกมอเตอร์นะครับ เกิดไฟรั่วนะครับ มีการไฟช็อตดูดมือนะครับอันนี้ครับอ่าเราต้องเปลี่ยนนะครับอ่าตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนยางซาลาเปาแล้วก็อ่าตัวแกนซักอ่าตัวนี้เท่านั้นเองครับเรียบร้อยเลยนะครับ